มีความสำคัญที่เรียกกันว่ารากเหง้าของกิเลสก็คือหนึ่งความโลภ
แม่พอเสียงได้ไหมเนี่ย
เปิดก็ได้
สองความโกรธสามความหลง
แม่เบาเสียงได้ไหมเนี่ยหนูฟังพระไม่ได้ยิน
เออน้องก็เปิดปิดป้าป้าบแล้วมันหนีมาห้องนี้
ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าปีพรรษานี้สิ้นเวลา
โอ้บรรลุ
หนูชอบฟังเสียงพระเหรอลูก
90 วันคือ 3 เดือน
ฟังพระแล้วนอนหลับดีใช่ไหม
เราจะต้องเอาชนะจุด
เอาฟ้าเปิด
ดีลูกดี
ใดจุดหนึ่งที่เรา
ของยายมานี่
เอาของยายเปิดหน่อยนะลูกเนาะ
ต้องการให้ได้
ไม่
ยายไม่มีเวลา
เอ้ยก็เอาของยายดูไว้ที่นี่ไง
แต่ว่าอาตมาเห็นว่า
เนาะไม่ต้องให้คืนยายเนาะ
ถ้าเราจะเอาชนะกิเลสโลภะความโลภ
ยุงเข้าแล้วเปิดเข้าบ่อยอ่ะ
เออ
หรือว่าโทสะความโกรธ
มาโทรศัพท์ยายของฟ้าเปิด
โมหะความหลง
น้องกล้าเปิดเบาๆที่เขาไม่ฟังพระไม่ได้ยินมันมา
สำหรับบางท่าน เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง เฉพาะบางท่านจะรู้สึกว่าง่าย แต่เฉพาะบางท่านหลายๆท่านจะรู้สึกว่ายาก
น้องเปิดป้าป้าน้องก็รู้ฟังเปิดมันก็เสีย
เพราะว่ามันเป็นรากเหง้าของกิเลสจริงๆ
แย่งกันเดินหลายนานตัวแข่งนานแล้วเปิด
ถ้าจะน้อมจิตเข้าไปใช้เล่นเฉพาะฌานสมาบัติ
บอกยาย ยายเสียงเบา
ขอโทรศัพท์เอาของฟ้าเปิด
เรื่องของฌานสมาบัติไม่ใช่
ไม่
แต่ก็แง่เองก็ได้
ของง่ายเป็นของหนัก
ฟ้าเปิดของ
ถ้าฌานเล็กก็ไม่เป็นไรฌาน
ดังดีของอาจิ
ๆส่วนยายสวดมนต์ด้วยกันเนาะ
ใหญ่นี่แย่ กว่าจะเข้าถึงสมาบัติสี่จิตเข้าถึง
ยายมาสวดมนต์กับหนู
ก็อาร์ตสวดมนต์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหม
สมาบัติสี่ได้แต่ไม่มีความสำคัญ
ดีครับดี
ความสำคัญมันอยู่ที่
ก็อาร์ตยังไม่เห็นเหรอ
ทรงสมาบัติคือ
ใช่สิ
เอามาให้ยาย
เรียกยายมาสวดด้วยถึงจะให้คืนโทรศัพท์ให้บอกเลย
โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานและสมาทานศีลแล้ว ต่อแต่นี้ไปของบรรดาท่านพุทธบริษัท
ดีนะเนี่ยลูกเนี่ย
น้อมใจนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
รัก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 
เพราะว่าพระกรรมฐานหรือว่าศีลธรรมใดๆที่เราจะพึงรู้ได้ก็เพราะอาศัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มีพระมหากรุณาธิคุณสั่งสอนเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพรุ่งนี้ เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง นั่นก็คือตรงกับวันแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่เรียกกันว่าปฐมเทศนา เป็นการเทศน์ครั้งแรก และเมื่อจบลงแล้วก็ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว คือพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมหรือได้บรรลุมรรคผลได้แก่พระโสดาบัน ฉะนั้นในการวันที่จะเข้าพรรษาต่อไป นับตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งวันพรุ่งนี้ก็ได้ตามใจท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งมโนปณิธานไว้ ว่าพรรษานี้เราจะเอาอะไรกันแน่ เราต้องการฌานสมาบัติ
อยากลง
หรือว่าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาสีทาคานาคารหันต์
อยากลง
หรือว่าเราจะแยกทำลายกิเลส
อยากลงด้วยอ่ะ
กิเลสที่มีความสำคัญที่เรียกว่ารากเหง้าของกิเลสก็คือหนึ่งความโลภสองความโกรธสามความหลง
อืมแม่ ฝากแม่ไปนอนข้างบนไปไปนอนฟังข้างบน เดี๋ยวตรงนี้แม่พับผ้าอยู่ไปลูกไป
จานมาไหว้พระกันนะอย่าไปกวนแม่ลูก
ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่า
แต่มาไหว้พระกันดีกว่า
พรรษานี้เวลา90
เนาะ
วันคือ3 เดือน
อืมอืม
เราจะต้องเอาชนะจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการให้ได้
อ่าหรือจะฟังพระ
ฟังพระ
ฟัง ฟังพระก่อนเนาะ
แต่ว่าอาตมาเห็นว่า ถ้าเราจะชนะกิเลสโลภะความโลภ หรือว่าโทสะความโกรธ โมหะความหลง สำหรับบางท่าน เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง เฉพาะบางท่านจะรู้สึกว่าง่าย
มันจะเรื่องอะไรอ่ะ
แต่เฉพาะบางท่านหลายๆท่านจะรู้สึกว่ายาก
ขับภาษี
เพราะว่ามันเป็นรากเหง้าของกิเลสจริงๆ
หนังมนต์ดำ
น่ากลัวหนังผีซันอย่าไปดู
ถ้าจะน้อมจิตเข้าไปใช้เล่นเฉพาะฌานสมาบัติ
ซันมาอย่างนี้มานอน
เรื่องของฌานสมาบัติไม่ใช่ของง่ายเป็นของหนัก ถ้าฌานเล็กก็ไม่เป็นไรฌานใหญ่นี่แย่ กว่าจะเข้าถึงสมาบัติสี่จิตเข้าถึงสมาบัติสี่ได้แต่ไม่มีความสำคัญ
แม่เบาเสียง
ความสำคัญมันอยู่ที่ทรงสมาบัติคือทรงฌาน คำว่าทรงฌานนี้ก็หมายความว่าจะต้องทรงไว้ได้ทุกวินาทีของชีวิต ไม่ใช่จะไปเลือกเอาเฉพาะณเวลานั้นเวลานี้ เวลาใดที่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธิจิตก็เป็นฌาน แต่เวลาใดปล่อยอารมณ์ตามปกติจิตก็เสื่อม ตกเป็นอำนาจของอกุศลและนิวรณ์อย่างนี้ใช้ไม่ได้การทรงฌานจะต้องทรงไว้ทุกวินาทีของจิต ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยวันนี้ฉันต้องการ1 ชั่วโมงวันนั้น2 ชั่วโมงอันนี้ใช้ไม่ได้ ถึงแม้